สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับวิธีการปลูกหอยขมจากการจำศีลนะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่านะครับ เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ ผมเคยทำคลิปที่เกี่ยวกับการจำศีลหอยขมนะครับ เพื่อ ในการขนส่งนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่ ทำหอยขมนะครับ เพื่อจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับ โดยการนำไปคลุกกับโคลนนะครับ หลังจากนั้นก็นำไป ผึ่งลมไม่แห้งนะครับ ให้เขาหลับแล้วก็ปิดฝานะครับ จนสนิทนะครับ เราถึงจะนำส่งให้ลูกค้าได้นะครับ ซึ่งลักษณะนะครับของ หอยขมที่จำศีลแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เขา ปิดฝานะครับ เข้าไป อย่างนี้นะครับ เพื่อหยุดกระบวนการการทำงานต่างๆของร่างกายนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงวิธีการปลุกเขานะครับ ให้ตื่นจากการจำศีลนะครับ ซึ่งจะมีวิธีการอย่างไรก็รับชมไปด้วยกันนะครับผม พี่น้องครับ หอยขมที่จำศีลมาแล้วนะครับ เราจะโยนลงไปในบ่อหรือว่าสระที่เราจะเลี้ยงเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะน็อกน้ำแล้วก็ตายได้นะครับผม วิธีการนะครับก็คือเราจะต้อง ทำเหมือนธรรมชาติเลยนะครับ เหมือนช่วงที่เขาจำศีลหน้าแล้งแล้วก็เขาจะตื่นขึ้นมาในช่วงหน้าฝนนะครับ นั่นก็คือการใช้น้ำนะครับค่อยๆลดลงไปที่ตัวเขานะครับ เหมือนกับ โดนน้ำฝนนะครับผมเพื่อให้เป็นการกระตุ้นนะครับ ว่าถึงหน้าฝนแล้วนะครับ ให้เขาขึ้นมาจากการจำศีลนะครับผม ซึ่งเราก็แค่นะครับ เอาน้ำมาฉีดพ่นนะครับ ไปที่ตัวเขาหรือว่าอาจจะเป็นบัวรดน้ำนะครับ มารดไปที่ตัวเขานะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับ สักนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เติมน้ำลงไปให้ท่วม ตัวหอยนะครับ เล็กน้อยก็พอนะครับ เพราะว่าในช่วงที่เขาตื่นจากการจำศีลใหม่ๆนะครับ เขาต้องการ ออกซิเจนนะครับ ในการหายใจนะครับ เป็น กระบวนการตามธรรมชาติของเขานะครับผม หลังจากที่ผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้หอยขมก็ได้ ฟื้นขึ้นมาจากการจำศีลแล้วนะครับ เขาก็เดินไปทั่วเลยนะครับผม อันนี้ก็คือนะครับ หอยขมที่ เปิดฝาออกมาแล้วนะครับ มีหอยเชอรี่ด้วยนะครับ ผมทำไว้นะครับเผื่อพี่น้องที่เลี้ยงหอยเชอรี่สนใจนะครับ วิธีการนี้ก็ทำได้ทั้งหอยเชอรี่แล้วก็หอยขมนะครับ นี่ก็คือเทคนิคดีๆที่เกษตรตามฝันนำมาเสนอนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับผม